ยังไม่อาบ สบายดีโดยสบายดีเด้อ ยังไม่อาบจ้ะ ขอกินข้าวพักผ่อนอีกสักแป๊บ ทุกคนกินข้าวเย็นกันหรือยังคะ อืม ภาพพื้นหลังอาจจะไม่สวยนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าอาจจะไม่สวยแบบ ดูดู ไม่ดูดีเลยแหละ ฟาวกินไปใส่ หืม กินแล้วก็อาบน้ำนอนพักผ่อน เฮ้ย นัวเพียงหากันเลิกเรียก แซ่บบ่ป้าแซ่บจ้า ดูฮิปโป สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาก็ โอ๊ย <laughs> อืม ขอเอาจองหน้าจอให้ป้าหน่อยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องป้าไว้หน่อยนะ อืม ขอบคุณค่ะ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดจ้า เฮ็ดเวียก มื้ออื่นเข้าเวียกคือเก่า
มาไปกับคน
อ๋อ
ยานะมาเห็นการติดสอบ ดูที่สี่สิบบาทค่ะ
อืม เขาบอกแล้ว
สั่งไปสองโคก
<laughs> คนเมื่อย
เอาสองโคกกับ
ย่างไปค่ะ ดีครับผู้สาว สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
อันนี้มีบอกเอาทงทงทงเปิดมา
ภาพพื้นหลังอาจจะไม่ อันนี้เอาไว้ใส่ ไว้ต้มหมี่ใส่เบาะเรือทิมเลย
น้ำน้ำน้ำเนี่ย
น้ำซุป น้ำซุปไก่
สุดรสบริกิน
สวัสดีค่ะทุกคน กินข้าวกันหรือยังคะ กินข้าวเย็นกันหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พี่โตไม่ต้องแกะเอาของหนูก็ได้
เอาไว้เหรอ ไม่ มันไม่เสียเหรอ
ไม่ ไม่เก็บไว้นี่ใส่ไม่หมดนะจะทำยังไง
ขอบคุณค่ะสำหรับใจส้ม ขอบคุณมากๆนะ ขอบใจเด้อ บ่าวอายุ สาวสาม ข้าวมันไก่หัวหน้าเลี้ยงข้าวมันไก่วันนี้ พอดีไม่ต้องซื้อ กับส้มตำกับตำหนมจีน ข้าวมันโอ้ยของข่อยคือใครยากแต่เฮ้ย โอ้ย โอ้ย สิได้กินอยู่บ่เลยเฮ้ยแบบนี้ฮะ
กินอยู่บ้าง
ฮะ โอ้ย เหนื่อยดิ เพื่อสิแกะได้เพื่อสิได้กิน งามทะลุจอโอ้ยขอบใจเด้อขอบใจเด้อใครที่เข้ามาก็เคาะหน้าจงหน้าจอให้ป้าหน่อยนะจ๊ะ
อืม
เคาะหน้าจอแล้วช่วยฝากกดติดตามให้ป้าหน่อยนะ อยู่บ้านนี้น้องคือสาว แขวงสะหวันนะเขต โอ้ยขอละเมอดิ เอาคือแกะทางนี้บ่เฮ้ย
ค่ะ อือหือ
แกะโชว์เลย กัดโชว์เลยโสได้
อือหือ ใส่น้ำไปหมดเลย
ป้าสี่สิบบาท ซื้อมาต่อหนึ่งสามสิกิน ตำ
มันจะตำอร่อย
เนาะเฮ้ย อืม เผ็ดเผ็ด
อืม มีอะไรผิดหรือเปล่าคะเนี่ย